ฮัลโหลมาครับ เป็นเกมที่ 2 ของวันนะฮะ พร้อมไปลุยกันกับ The Twins เลยนะครับวันนี้ แน่นอนครับว่า offering ที่เอามาต้องเอามาปั๊มแต้ม <laughs> เพิ่งเริ่มไงเพิ่งซื้อ DLC มานะครับ แต้มไม่มีเลยนะฮะ ทีนี้เลยต้องปั๊มแต้มก่อนนะครับ เพื่อเอาไปอัพ perk นะ โอเคครับมาแล้วครับ เกมที่ 2 ของวันนี้นะฮะ มาจากอะไรนะ ซีรีส์เรื่อง Stranger Things นะครับ Stranger Things นะฮะ ด่านนี้หลงตลอดนะ แล้วเอา The Twins มาถามจริงเหอะจะตะครุบใครได้ไหมเนี่ย มันเป็นห้องไปหมดเลยอะดูจะเล่นยากอะ มาปล่อยวิกเตอร์เลยอะ เดินหาเลยครับ ซึ่งจะหาเจอหรือเปล่าจ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมยืนเฉยๆเขาไม่เล่นเหรอ AFK เหรอ คุณ AFK เหรอครับ ก็ไม่นะครับ มีรอยวิ่งนะครับ ขอทีนึง เย่ love you มาครับ ขอที่เครื่องปั่นไฟก่อนนะครับ ถีบเช็คนะครับ ถ้ามีคนปั่นไฟอยู่น่าจะระเบิด ผมชอบ The Twins จังเลยอะเวลาเหมือนตัวอะไรนะ The Bite มาที่เวลาทุบแผ่นไม้แล้วเราแบบ ยังมองเห็นเซอร์อยู่นะฮะ ไปด้านนี้ดีกว่า เหมือนฆาตกร ตัวหลังๆ เวลาเขาทุบแผ่นไม้เขายังจะมองเห็นเซอร์อยู่นะ ดีออก เฮ้ยคุณ เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นฆาตกรมาแล้ว ไม่ได้ น้องจะปั่นไฟรัวๆกันไม่ได้นะ โดดครับ โอ้ย เกือบโดน เกือบโดนตันแน่ เป็นวิกเตอร์ล่ามาเผื่อเร็วขึ้น จะล่าเร็วขึ้นไหมอะ ไม่วิ่งจ้า ก็เล่นกันไปนะ โอ้ยติดอะคุณอุ้ย ผมอยากให้วิกเตอร์แบบกระโดดไม้แล้วไม้แตกอะ อาจจะเก่งขึ้นมา ไปละ ไปเป็นชาลอตละ น่าจะมี offering ที่แบบว่า วิกเตอร์กระแทกไม้แล้วไม้พัง แต่ดูจะโกงเกินไปหรือเปล่า ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง ต้องมีคนปั่นแล้ว โอ้โห โอ้โห เป็นทิวเป็นแถว โอ้โห ขอที่หนึ่ง love you มาครับหยิบเครื่องปั่นไฟนะฮะทีมหนึ่งได้สามนะครับ เดี๋ยว <laughs> ขอบคุณครับ ต้องแล้วฮะ ต้องไปอุ้มแล้วนะครับ ทิ้งวิกเตอร์ไว้ต้องไปอุ้มแล้วนะ ขออุ้มหน่อย ยังแขวนใครไม่ได้เลยนะครับว่าปั่นไฟเสร็จไปเครื่องแล้ว 2 เครื่องแล้ว นี่ขนาดมี perk ถีบเครื่องปั่นไฟแล้วนะ โอเคครับ อยู่ขวา ป่ะ จะเจอไหม อยู่ขวาเนาะ อยู่ขวา หายไปแล้วอะเจอรอยแดง โอเค ไปทางด้านขวานะฮะ เจอแล้ว โอ้โห เจ๊ก เอาเจ๊กก็ได้ เจ๊ก เจ๊ก เจ๊กบอกกูวิ่งมาให้หิว เจ๊กบอกวิ่งมาหาเพื่อนให้เพื่อนหิว ทำไมทำกันอย่างนี้ เฮ้ย เดี๋ยว จะมาคว่ำไม้อะไรเดี๋ยว ไปนั้นก็ได้ เออ ไปแขวนตรงนี้ก็ได้ ทำไมเซอร์ เล่น aggressive กันจังเลยฮะ ผมเป็นฆาตกรนะ คุณต้องกลัว คุณต้องมีความเกรงกลัวเราบ้างสิ มา นึกว่ามีตายยากนะตอนแรก โอ้ยใกล้ๆกันเลยสาว วิกเตอร์ผมอยู่ไหนแล้วเนี่ย ผมละงงงเอาจริงๆผมงงนะในการถอดร่างเนี่ย คือบางทีเราก็ลืมนะครับว่า ถึงเราจะเห็นออร่าของร่างที่เราวางไว้เถอะแต่ พอมันจะย้ายร่างมันต้องแบบวนหาก่อนนิดนึงอะ มา ต้องเล่นวิกเตอร์แล้วนะ จุดนี้นะครับ หลง มาถูกทางไหมเนี่ย เออช่วยกันหมดแล้วเนี่ย มาผิดทางอีกวนเป็นวงกลม เฮ้ยมีรอยเลือด เอลโหล <laughs> ฮัลโหล สวัสดีจ้า แอบนะครับ เราแอบก่อนฮะ เอาวิกเตอร์ไปซ่อนนะครับ แล้วระหว่างนี้ก็ค่อยไปล่าเขานะ แต่เราเอาน้องไปซ่อนก่อน สวัสดีครับ นี่นะฮะ ต่อให้ล้มในระยะที่ ต่อให้ล้มในระยะที่วิกเตอร์อยู่นะครับ ก็ยังเห็นเป็น ถึงไม่เห็นออร่าแต่ก็เห็นตำแหน่งนะว่าล้มอยู่ตรงไหนก็ดีนะ ถ้าบางทีเราหาเซอร์ไม่เจออย่างเงี้ย ก็ทิ้งวิกเตอร์ไปเลยนะครับ ให้วิกเตอร์ช่วยหานะ ขวา ซ้าย ซ้าย โอ้ยใจเย็น นี่นะครับ ผมชอบอ่ะ เวลาตีไม้แล้ว เขายังมองเห็นเซอร์อยู่อ่ะ ผมก็ ไม่ค่อยงงไง อย่างน้อยเราก็ยังพอจะเดาได้ว่าแบบเซอร์วิ่งไปซ้ายขวาอะไรเงี้ย แต่เหมือนแบบ ถ้าเป็นฆาตกรแบบเก่าๆ เขาจะมองไม่เห็นปะ เขาจะก้มต่ำมาก มันทำให้บางทีต้องเดานะ บางครั้งว่าแบบ เอ๊ะ ไปซ้ายหรือขวาอะไรเงี้ย โอ้ยติด โอ้ยหัวแตกไหมลูกโดนกระแทกประตูขนาดนั้น ไม่ อย่าหนีจะหนีไปไหนจะวนโอ้ยงงเดี๋ยวใจเย็น จะวนอะไรขนาดนั้นเอาลูกไปซ่อนนะครับ เอาลูกไปซ่อนนะครับไล่เซอร์ต่อนะครับแต่ต้องเอาลูกไปซ่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกจะโดนเตะนะฮะคนใจร้ายนะครับเซอร์ใจร้ายนะฮะเตะเด็ก <laughs> อยู่นี่ครับ <laughs> โอ้โหงงแล้วเนี่ย ชั้นสองขึ้นไปทางไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปแขวนก่อนเดี๋ยวผมหาชั้นสองทางขึ้นชั้นสองไม่เจอ จะเดินไป ขอถีบเครื่องปั่นไฟหน่อยครับ cooldown skill ได้แล้วฮะ ถีบเครื่องปั่นไฟหน่อยครับ อยู่นี่ ชั้นสอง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  เจ๊กเจ๊กเจ๊กโอ้โหตัวแดงมาเลย อะไรตุ้มๆตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราต้องปล่อยลูกวิ่งไปดูแล้วครับ ไปวิกเตอร์ อยู่ไหนอะเมื่อกี้เห็นอะไรตุ้มๆตุ้มๆแถวนี้ หลงแล้วหลงแล้ว เอาลูกไปแอบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยคืนล่าง แต่ก็ดีนะฮะเขา ตัวเขาแบบไปไหนมาไหนได้ดีถ้าโอ้โหเจ๊กเจ๊กสองรอบแล้วอะสงสารเจ๊กเลยอะ เอ้ยผม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจ๊กเป็นในนี่แล้วนะ ลุ่มหลงลุ่มหลงผมมี perk ฆ่าคนที่เรามีลุ่มหลงอยู่เดี๋ยวเก็บเจ๊กไว้ก่อนครับใช้กับ perk เดียว ไปหา เจอแล้ว โอ้ยหัวแตกมงถัง โอ้ยจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนขอทีหนึ่งโอ้ย โดนเตะไหมเนี่ยไม่โดนไม่ทันนะฮะ โดนครับตายครับ สนุกกับการมงถังนะฮะแล้วก็มงประตูนะครับเป็นเด็กหัวแข็งนะฮะ <laughs> เป็นเด็กจริงๆนี่หัวแตกไปแล้ว ชั้นล่างเขาปั่นหมดหรือยัง เจอแล้วอีหนู มาหาหนูหน่อยแม่จ๋า โอ้โหข้ามครับข้ามหน้าต่างได้อยู่นะฮะ เราปล่อยนะครับไม่ตามนะครับเราไปเช็ค โอ้โห อยู่กันเป็นกลุ่มแน่ๆครับ โอ้ย เอาจริงผมว่าด่านนี้เซอร์ก็อาจจะเล่นยากเล็กๆนะเพราะว่าเครื่องปั่นไฟ ดูหาลำบากหน่อย โดดเข้าหน้าต่างไปแล้วห้องนี้สินะ โอ้ย ผมอยากเก็บเจ๊กไว้อะไว้ลอง perk ไอเนี่ยของลินอะ เดี๋ยว อะไร ยังไม่ทันในนี้เลย ผมเก็บเจ๊กไว้ลอง perk ลินดีกว่า แต่ตอนนี้ผมขอพา สาวน้อยคนนี้ไปแขวนก่อน โอเคครับหาเครื่องที่เป็นสีแดงครับเพราะว่า perk เรา เครื่องนั้นนะฮะ perk นี้จะทำให้เครื่องที่ไม่ปั่นไฟเป็นสีเทาเครื่องที่มีคนปั่นไฟเป็นสีแดง อุ้ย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  มาครับแขวน ผมว่าเซอร์ก็น่าจะหาเครื่องยากด้วยแหละ อ้าว ตายไปแล้วนะฮะ ขอใช้ perk หน่อยครับถีบหนึ่งได้3เครื่องนะฮะ โอเคครับมีคนค้นหีบนะคุณ ผมมี perk นี่ไงperk ชื่อว่าอะไรนะ คนบ้าเก็บปะ <laughs> จำชื่อ perk ไม่ได้ ทำให้รู้นะครับว่ามีคนแบบค้นหีบหรือเก็บของอะรู้เลย ถอดรูปไปเลยดีกว่า เอ้ยนี่ไงจริงๆด้วยคุณ มันทะลุตู้ได้นะครับ <laughs> ถ้าเป็น build test นะเขาไม่สามารถที่จะกระแทกแบบ กระแทกแล้วติดตู้อ่ะอันเนี้ยคือทะลุตู้ได้เลยนะแสดงว่าเขาปรับแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเก่งขึ้นนะ เอ้ย นี่นะครับเก็บของอยู่ชั้นล่างเห็นเลยนะฮะ รู้เลยนะครับเก็บของอยู่ใช่ไหม ต้องอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวสิ จะรีบปั่นไปไหน โอ้ยติด โอ้โหทะลุมาอีกด้านหนึ่งเลยเหรอ อยู่ไหนกันแล้วอยู่ไหนกันแล้วนะครับ ตุ๊บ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 อ่ะแสดงว่าอยู่ใกล้วิกเตอร์นะคุณ เขาอยู่ใกล้วิกเตอร์แต่ผมไม่รู้เขาอยู่ไหนไง แล้วเรางงด้วยคือด่านนี้เขาเป็น2ชั้นน่ะ ฉะนั้นถ้าเกิดเขาอยู่ชั้น2แล้วเราอยู่ชั้น1มันก็ detect นะ มันก็ detect แบบว่าอยู่ตรงมันก็จะงงเหมือนกันนะ เหมือนชั้น1กับชั้น2อะไรอย่างเงี้ย เครื่องนี้มีคนปั่นไหมจ๊ะ ไม่มีนะครับ ไม่มีคนปั่นนะครับมีเครื่องนึงอยู่ขวาล่างน่าจะขวาล่างแหละชั้นบนไม่มีคนแล้ว นั่นแหละ อยู่ตรงนั้นเลยชั้น2โอ้โหอยู่กันเป็นก้อนขนาดนี้เดี๋ยว ทำไมอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เฮ้ยผมต้องเก็บเจ๊กไว้อะผมตีเขาแค่ล้มพอ อยากลอง perk ไม่ใช่อะไรครับ เฮ้ยอย่าพึ่งดิ ผมจะได้ใช้ perk ลินกับเจคไหมเนี่ย ฮะ ไม้หมดแล้วนะ ไม้อุ้ยอุ้ยโอ้โหสุดยอด นึกว่าเขาเลี้ยวเอ้ยนึกว่าเขาวิ่งแล้วหักหลบไปไงแต่เขาหักหลบเข้าไปในช่องนี้แทนไงนี่ก็ เป็น step ไอ้นี่เหมือนกันนะ เจ๋งเหมือนกันนะ ผมทิ้งวิกเตอร์ไปชั้น2นะครับ ถ้าใครขึ้นไปชั้น2ผมน่าจะรู้แหละ แต่ตอนนี้ผมล่าชั้น1ส่วนเจคผม จะรอใช้ perk ลินกับเขา ถ้ามีโอกาส ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะตายก่อนหรือเปล่านะเลือดจะหมดตัวแล้ว ไม่ตีเจคแล้ว นี่นะฮะถีบปุ๊บ skill check อีกเครื่องหนึ่งเด้งรู้เลยนะครับปั่นอยู่เครื่องไหน ล่าได้ต่อเนื่องเลยนะฮะถีบเครื่อง รอยแดงขึ้นไปชั้น2ป่ะ มันหายไปตรงนี้เข้าตู้เหรอ เอาเจ๊กตายผมไม่ได้ลองแล้วคุณ เจ๊กตายผมไม่ได้ลองแล้วนะครับ perk ลินใช้ไม่ได้แล้ว ยกเว้นแต่ว่าผมจะโดนแทงหลังใช่ไหมผมถึงจะใช้ perk ของคุณ ถ้าแทงหลังปุ๊บมันจะเปลี่ยนลุ่มหลงอะแล้วผมจะใช้ได้แทน ชั้น2นี้ไม่มีใครขึ้นมาแล้วนะ เหลือเครื่องเดียวก็จริงแต่ไม่มีคนขึ้นมาแล้ว เอ๊ะหรือขึ้นมาวิกเตอร์โดนถีบไปแล้วนี่ครับ มีทางเดียวนะฮะผมต้องแอบซ่อนน้องไว้ ผมต้องซ่อนน้องไว้ห้องนี้ นี่ถ้าใครมาปั่นไฟผมก็จะรู้เนาะ เงียบครับหาใครไม่เจอแล้ว ชั้น2อีกด้วย ใช่ไหม เขาอยู่ตรงไหนอะเมื่อกี้ผมไม่เป็นไรวิกเตอร์ไปก่อน เมื่อกี้ผมขึ้นไปอ๋อ นี่ไงผมถึงเบอร์ไงว่าเขาอยู่ชั้นล่างแต่ว่าถึงผมทิ้งวิกเตอร์ไว้ชั้น2อ่ะเขาเดินอยู่ชั้นล่างแต่ว่า area รัศมีมันถึงไง มันก็จะตรวจจับให้ ผมก็จะงงๆหน่อยนึกว่าเขามีคนขึ้นไปชั้น2อ้าวเหลือคนเดียวนะฮะอีกคนหนึ่งน่าจะหาไม่เจอแล้วมั้ง หลงนะครับเซอร์หลงฆาตกรก็หลงนะฮะ ด่านนี้นะครับ ให้เป็นด่าน หลง ไม่หลุม ไม่เอาไม่เอาติดหลุมติดหลุม ให้น้องไปที่ประตูทันไหมเนี่ย <laughs> ให้น้องมาเฝ้าประตูทันไหม ส่วนอีกคนหนึ่งไปที่ประตูหนึ่งทันไหมเขาเปิดประตูไปแล้วปะเนี่ย ไม่ทันแล้วปะเนี่ย โอ้โห ก็ว่าอยู่ ทันอยู่ อันนี้ล่าได้แล้วนะครับไม้น่าจะเกือบหมดแล้วป่ะ หลอกตัวเองจ้าเมื่อกี้หลอกตัวเองจ้า ยังมีไม้อยู่อีกเหรอ อุ้ย เสียดายเสียดาย เกือบคุณเขามีแทงหลังมะ ผมเคยแขวนคนนี้ไปหรือยังอ่ะเขามีแทงอ๋อ ปล่อยละ อ๋อยังไม่โดนแขวนเลยไง ถ้าเขามีแทงหลังก็ต้องโดนแขวนก่อนทีนึงถึงใช้แทงหลังได้ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด โอ้ <laughs> ครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกับเกมที่2ของวันนี้นะครับ